เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลยซื้อเลยใช้นะครับคันนี้ เป็น Toyota Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบสอง นะครับ สวยใสปิ๊งเลย เครื่องดีเกียร์ดี เล่มครบ กับราคาเพียง เจ็ดหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองขับเที่ยวขับโชว์หล่อๆเลยครับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท เครื่องเกียร์ดีเล่มครบ วิ่งทางไกลได้สบายครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ด้วย ภายในก็สะอาดสมบูรณ์ ไม่ชำรุด ไม่ทรุดโทรม เบาะหนังสภาพดี สวยสะอาด แผงคอนโซลสวยๆ ห้องเครื่อง ห้องโดยสารสะอาดครับ เครื่องดูโอนะครับ คันนี้ วี วี ที ไอ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ ไฟหน้าใสปิ๊ง สีสวยครับ โดยรวมแล้วสวยสมบูรณ์ครบ คุ้มนะครับ คุ้มค่า คุ้มราคามากๆ สีขาวมุกด้วยนะครับ สีสวยมาก เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ คุ้มๆ ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับ คันนี้อยู่ปทุม รังสิตธัญญะปทุม เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย คันนี้ ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน ถ้าเป็นรถบ้านก็แสนกว่าแน่นอนครับ ไม่ได้ราคานี้แน่ ปี สองพันสิบสอง ครับ แสนขึ้นแน่นอน แต่เป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลนะครับ รถไม่ค่อยช้ำนะครับ รถ ส่วนบุคคลไม่ใช่รถเช่า สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ